วาระสุดท้ายทำไมช่วงเวลามันยาวนานเหลือเกิน สงสาร ไม่ไหวแล้วครับ หายใจรวยริน ให้กินอาหารป้อนอาหารเปียกก็ไม่กินไม่อ้าปากเลย ลองโหยหวนพยายามจะลุกขึ้นนั่งเอง นั่งไม่ได้ยืนไม่ได้ จับขึ้นยืน พยายามประคองก็ทรงตัวไม่อยู่ล้มแผะ หมดเรี่ยวหมดแรง ผอมหมดเลยตอนนี้ อายุประมาณ 14-15 ปีนะครับ พยายามช่วยเหลือมาหลายครั้งและป่วยทีไรก็รักษารักษา รอบนี้ คงจะฝืนสังขารไม่ไหวจริงๆ อยากให้นอนหลับไปสบายๆไม่ต้องทรมานก็ไม่ยอมหลับไป